Love Like This เติมความคิดเติมความรักและเติมพลังให้เต็มไปกับเรื่องราวดีๆที่นำมาบอกเล่ากันค่ะพบกันได้เป็นประจำที่นี่นะคะและสำหรับวันนี้เรื่องที่นำมาตั้งชื่อว่า หายนะของนก ไปฟังกันค่ะ หายนะของนก จริงๆมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนกนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจค่ะสองอย่างนี้เกี่ยวข้องกันยังไงเรามาเริ่มกันที่เรื่องของนกกันก่อนนะคะ มีนกไก่ฟ้าฮิมาลายันคู่หนึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงในป่า นกตัวนี้สวยมากค่ะ ขนของมันเนี่ยจะมีสีที่สะดุดตามากๆนะคะเหมือนกับว่าพระเจ้าได้สร้างมันให้มีสีทุกสีเลยทีเดียว มันมีหัวสีเขียวและมีขนเส้นยาวๆที่เป็นเหมือนหงอนด้วย นั่นทำให้มันดูสง่างามมากๆนะคะ เหมือนกับว่ามันกำลังสวมมงกุฎอยู่เลยทีเดียวค่ะ ถัดจากหัว สีเขียวๆก็คือคอ ซึ่งเป็นสีแดง แล้วก็ยังไล่สีจนมาเป็นสีส้มนะคะไม่ใช่แค่แดงหรือว่าส้มเฉยๆค่ะ ส่วนของหลังและปีกของมันก็เป็นอีกสีหนึ่งค่ะ คือเป็นสีม่วง เป็นม่วงที่เหลือบน้ำเงิน แล้วก็ยังสะท้อนแสงแวววามสวยงามด้วย ส่วนก้นและหางของมันก็เป็นสีขาวนะคะ เจ้านกเนี่ยภูมิใจกับสีที่สวยงามของมันมาก และไก่ฟ้าฮิมาลายันก็พูดกับตัวเมีย ซึ่งเป็นคู่ของมันที่มีสีน้ำตาลธรรมดาธรรมดาว่า เช้านี้ขนของฉันช่างสวยงามเหลือเกิน เธอเห็นไหม ตัวฉันแวววาวเพราะแสงอาทิตย์มากแค่ไหน เวลาฉันบินนะ ปีกของฉันก็เปล่งประกายอย่างกับสายรุ้ง คอและหางของฉันก็ระยิบระยับราวกับเปลวไฟ ฉันว่าฉันจะต้องเป็นนกที่สวยที่สุดในโลกเลยล่ะ นกตัวผู้คุยอวดคู่ของมันด้วยความภาคภูมิใจค่ะ เสียงของมันดังขึ้นทุกทีทุกที เธอเองอ่ะน่าสงสารมาก เจ้านกตัวผู้พูดต่อนะคะ ฉันเสียใจกับเธอด้วยจริงๆ สีของเธอมันดูน่าเบื่อและธรรมดาเกิน มีแต่สีน้ำตาลสีเดียวเอง เธอไม่อยากจะมีสีสวยๆแบบฉันเหรอ เจ้านกตัวเมียมองไปที่นกตัวผู้แล้วพูดเบาๆว่า เราถูกสร้างมาแบบนี้ และเธอก็ถูกสร้างมาแบบนั้น มันไม่มีประโยชน์หรอกที่ฉันจะอยากเป็นเหมือนเธอ เพราะฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถมีขนแบบเธอได้ อีกอย่างนะ ฉันก็มีความสุขดี ฉันบินไปกับเธอได้ และฉันก็พอใจที่ได้เป็นนกสีน้ำตาลธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น ตอนที่พวกเขาเกาะอยู่บนต้นไม้นั่นเองค่ะ นายพรานคนหนึ่งก็กำลังเดินเข้ามาเงียบๆในป่าด้านล่าง ผู้ชายคนนั้นได้ยินเสียงนกร้องดัง ก็นกตัวผู้ที่กำลังคุยโม้ด้วยความภาคภูมิใจนั่นแหละค่ะ เขาย่อตัวลงและพยายามเข้าไปใกล้มากขึ้น เขาเคลื่อนตัวช้าๆเพื่อไม่ให้มีเสียงนะคะ แล้วเขาก็หยิบลูกธนูขึ้นมาเตรียมพร้อม ตอนที่เขายกคันธนูขึ้น เขาก็ส่งเสียงเล็กน้อย นกที่เกาะกิ่งไม้อยู่ก็ตกใจโผขึ้นไปในอากาศด้วยความกลัว แต่ขนสีขาวที่ท้องและขนที่มีสีสดใสของนกตัวผู้ที่มันพูดอย่างภาคภูมิใจนั่นล่ะค่ะทำให้นายพรานเห็นมันได้อย่างชัดเจน นายพรานง้างสายเต็มเหนี่ยวแล้วยิงลูกธนูออกไป ตรงไปที่นกไก่ฟ้าฮิมาลายันแสนสวย เจ้านกพยายามกระพือปีกสีม่วงเหลือบฟ้าของมันเพื่อบินหนี แต่มันช้าเกินไปค่ะ ลูกธนูได้ปักลึกเข้าไปในตัวมัน เจ้านกที่เคยมีความสุข เคยภูมิใจกับสีสวยๆของตัวเอง ก็ร่วงลงสู่พื้น และตายค่ะ น่าเศร้ามากๆเลยนะคะ ส่วนนกไก่ฟ้าฮิมาลายันตัวเมียที่เป็นคู่ของมัน ตอนที่มันเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนกตัวผู้ มันก็รีบบินไปที่ต้นไม้ที่แน่นๆหน่อย ที่มีอยู่หลายต้นเลยนะคะ ทำให้มันรอดปลอดภัยจากนายพรานนักล่า เจ้านกตัวเมียเกาะกิ่งไม้นิ่งๆ มันพูดกับตัวเองว่า ก็จริงที่ขนของฉันไม่สวย ขนสีสดใสแบบที่ตัวผู้ชอบ และร้องโอ้อวดเสียงดัง แบบที่สามีฉันทำ ทำให้นายพรานตามเสียงมา แต่ขนสีน้ำตาลธรรมดาของฉันกลับช่วยให้ฉันปลอดภัย ตอนนี้ฉันกลับยิ่งดีใจที่ฉันไม่มีขนสีสวยๆ ฉันรู้สึกซาบซึ้งกับวิธีที่พระเจ้าทรงสร้างฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนนกตัวผู้ที่มีสีสวยแบบหลายๆสีแบบนั้น แต่ว่านะ ถึงเขาจะขี้โม้มากๆ ฉันก็เสียใจมากจริงๆ ที่ต้องเสียเขาไป ฉันคงจะคิดถึงเขามากแน่ๆ คุณผู้ฟังคะ เรื่องราวของเราเริ่มต้นด้วยเรื่องของนกใช่ไหมคะ แต่จบลงด้วยบทเรียนที่หนักหน่วงเกี่ยวกับอันตรายของความหยิ่งผยอง เราอาจไม่มีขนสีสวยๆ เหมือนกับไก่ฟ้าฮิมาลายันนะคะ แต่ไม่ว่าจะเล่นกีฬาเก่ง ร้องเพลงเพราะ หรือมีบ้าน มีรถ มีสวนสวยๆ อะไรก็ตามที่เราเชื่อมั่น หรือภาคภูมิใจกับมัน อะไรก็ตามที่เราภูมิใจ ก็อาจจะเป็นอันตรายกับเราได้ มีคำพูดหนึ่งบอกว่า ความเย่อหยิ่งนำมาซึ่งความอับอาย แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนนำมาซึ่งปัญญา แล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างความภาคภูมิใจและความอ่อนน้อมถ่อมตนล่ะคะ คนที่ถ่อมตัวจะรู้สึกปลอดภัย คนถ่อมตัวมีความมั่นใจ รู้จักความสามารถของตัวเอง และรู้สึกสงบสุขกับธรรมชาติของตัวเอง แต่คนที่หยิ่งผยองค่ะ จะมีความมั่นใจมากเกินไป และไว้วางใจภาพลักษณ์หรือทักษะของตัวเอง เพื่อสร้างชื่อเสียงที่ดี แต่ถ้าเขาพลาด ทุกอย่างก็อาจพังทลายลง กลายเป็นเถ้าถ่านได้ เหมือนกับความภาคภูมิใจของไก่ฟ้าฮิมาลายันตัวผู้ตัวนั้น และนั่นคือหายนะของนกค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขและสันติสุขตามที่พระเจ้าได้ทรงสร้างคุณนะคะกลับมาพบกับ Love Like This ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ God bless you สวัสดีค่ะ